สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลนะคะ คลิปนี้เป็นความรักของคนที่มีปัญหามีประเด็นนะคะ ใครที่ไม่มีปัญหาไม่มีประเด็นไม่มีคู่ข้ามคลิปนี้ไปเลยค่ะ เรื่องราวนี้อยู่ประจำวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนา สองห้าหกห้า ชาวราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาถึง สิบห้า พฤศจิกา แบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ คุณสะดวกดูแบบตะวันตกลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์สามารถดูได้หมดเลยเลือกที่ตรงกับคุณ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ อย่าเอาไปตัดสินใดๆทั้งสิ้นจนกว่าคุณจะมาดูดวงส่วนตัวแล้วกันเนาะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้เลยค่ะพลอยทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้แล้วนะคะ ราคาค่าครูมี สามสิบ นาทีนะคะ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทด้วย แล้วก็ ห้าร้อย นะ ก็ ห้าร้อย บาทนะ ก็มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วย ใครที่อยากเรียนอ่านไพ่พลอยรับสอนอ่านไพ่นะ สอนแบบออนไลน์ไม่ต้องเดินทางมาเลยค่ะ สอนตัวต่อตัวด้วยนะคะ อ่ะ มาสอบถามรายละเอียดกันได้เรื่องราวอยู่ตรงนี้สามารถสลับกันได้นะคะ ไม่ใช่ดวงของใครเนาะ เป็น vice versa มันจะสลับกันได้นะคะ ก็ดูเป็นแค่ guideline แล้วก็ดูเป็นแค่แนวทางนะคะ ไพ่พลังงานหลักพลังงานตัวตนของชาวราศีตุลได้ไพ่สองเหรียญ หนึ่งเหรียญ เจ็ดเหรียญ สี่ไม้เท้า The Lover คู่กรณีได้ Queen ถือถ้วย King ถือดาบ สามไม้เท้า The Empress แล้วก็ ห้าดาบเนาะไพ่เอ่อไพ่ของมันสลับกันได้เนาะ ถ้าพลอยมองจากไพ่มันจะมีการที่มีคนหนึ่งเป็นคนกระทำและอีกคนหนึ่งเป็นคนถูกกระทำ ฉะนั้นพลอยมองว่าไพ่เนี้ยอาจจะเป็นชาวราศีตุลเองกระทำเองก็ได้แต่มันสลับกันได้เนาะ ให้ดูแนวแนวทางของไพ่แล้วกันนะคะ ดูว่าคุณเป็นคนกระทำหรือถูกกระทำ ไพ่บอกว่าชาวราศีตุลคุณถือไว้สองมือ ประคับประคองความสัมพันธ์ balance ไว้ทุกสิ่งทุกอย่าง อาจจะเป็นการคบซ้อนของคุณเองก็ได้นะคะ ไพ่บอกว่าหนึ่งเหรียญมีการเอ่อความคิดก็คือมีคนใหม่ๆเข้ามา มีโอกาสใหม่ๆ มีความสัมพันธ์ใหม่ๆ การเริ่มต้นอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วคุณก็รอแบบรอให้สถานการณ์หรือรอการประเมินผลไปในทิศทางที่ดีเหมือนคนที่ ทำอะไรอาจจะไปลงทุนคบพูดคุยจีบเอออะไรเงี้ย คุณก็เหมือนทำนะ มีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อาจจะ support ในเรื่องของการเงินช่วยเหลือประคับประคองกันในเรื่องของการเงิน แล้วคุณรู้สึกได้ว่าสิ่งที่คุณได้มาใหม่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดี มันเป็นอารมณ์ที่เหมือนโอ้ยมาทำให้คุณแบบมีความสุขอะเออเหมือนการได้กลับไปเป็นเออ การได้ไปจีบเนาะ มันจะการได้ไปพูดไปคุยกับคนใหม่ๆ มันรู้สึกทำให้เรามีความรู้สึกตื่นเต้นขึ้นมานะ ฉะนั้นไพ่บอกว่าจิตใต้สำนึกคุณกำลังแบบเหมือนลงทุนอะไรไปแล้วรอผลของมันในการกลับมานะ ฉะนั้นสองเหรียญนะก็คือการประคับประคอง ถึงแม้ตัวคุณเนี่ยไม่ได้แบบอาจจะไม่ได้มีมีเงินมาก แต่คุณรู้สึกว่าคุณ คุณ support ได้ คุณอยากดูแลอะไรเงี้ยค่ะ มันเป็นไพ่ของ สัญลักษณ์ infinity เนาะ ก็หมุนหมุนเวียนเวียน แล้วก็ถือไว้สองมือประคับประคองความสัมพันธ์นี้ ไพ่บอกว่า อดีตที่ผ่านมามีไพ่ของคำว่าแต่งงาน การเปิดกิจการเปิดลงทุนหุ้นส่วนอะไรสักอย่างหนึ่งแต่พลอยมองว่ามองอีกแง่หนึ่งคุณอาจจะมีคู่อยู่แล้วก็ได้นะคะคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์คนที่กระทำเรื่องนี้มีคู่อยู่แล้วแล้วก็มีการแต่งงานหรือเคยพูดเรื่องแต่งงานไว้นะคะกะกะจะทำหรือคาดหวังไปพูดไปเออเขาเรียกว่าอะไรไปขายฝันไว้ว่าเออนะหรือตัวคุณเองก็เคยรู้สึกว่ามันจะต้องมีกับคนเนี้ยเราอาจจะคิดคาดหวังถึงการแต่งงานการใช้ชีวิตคู่ในอดีตที่ผ่านมาแต่พอมันมาเป็นสถานการณ์ที่มันเจออยู่ทุกวันนี้พลอยมองว่ามันมี The Lover เข้ามาคุณเริ่มลังเลนะคุณเขาเริ่มลังเลนะคะเป็นไพ่ของแบบเหมือนกับ เอ่อมี The Lover The Lover มันคือรักทางเลือกมีชาวราศีเมถุนเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ The Lover คือชาวราศีเมถุนฉะนั้นไพ่บอกว่า เอ่อ The Lover มันคือเหมือนทางเลือกมันมีทางเลือกเข้ามาแล้วคุณเองก็กำลังคิดว่าคุณจะเอายังไงต่อไปคุณจะเลือกคนไหนดีคนหนึ่งก็มีกันมาอยู่ยาวนานแล้วนะดูแล support กันมาเขาอาจจะช่วยเหลือคุณในเรื่องต่างๆหรือเป็นความรักที่มันมาด้วยกันยาวนานแต่อีกคนหนึ่งตอบสนองอะไรความรู้สึกคุณได้มากๆนะคะ The Lover ก็คืออันนึงตรงใจนะมีความรู้สึกตรงกันแต่อีกคนหนึ่งก็อู้เป็นคนดีนะเป็นผู้รักผู้ใหญ่หรือคนที่ ช่วยเหลือกันมาอาจจะเป็นไม่ใช่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ได้แต่เป็นคนที่ มีกันมานานอะไรเงี้ยค่ะมันก็เป็นลักษณะแบบนั้นนะเนาะทีเนี้ยไพ่บอกว่ามันเลยทำให้คุณไม่รู้จะไปทางไหนอะคนหนึ่งอาจจะเป็นครอบครัวแล้วแต่งงานกันมาแล้วก็ได้หรือใช้ชีวิตร่วมกันพูดคุยกันมาในระดับหนึ่งแล้วแต่พอวันนี้มันกลายเป็นว่าเราเลือกไม่ได้หัว หัวไพ่ใบแรก สองเหรียญถือสองมือนะคะถือสองมืออีกใบหนึ่งก็เป็น The Lover The Lover ก็คือทางเลือกที่เข้ามานะทางเลือกที่เข้ามาแล้วก็ไม่รู้จะไปยังไงต่อไม่รู้จะเอายังไงบางคนบางบางอาจารย์เขาก็แปลว่า Lover คือรักที่ดีมากๆแต่ของพลอยมันคือทางเลือกและปัญหาของความสัมพันธ์มันคือ ความสัมพันธ์ที่มีปัญหามีประเด็นถูกไหมคะฉะนั้น The Lover ของพลอยแปลว่าทางเลือกแล้วอาจจะเลือกไม่ได้ด้วยนะคะทีนี้มาดูคู่กรณีนะคะคนที่ถูกกระทำแล้วกันคนที่ถูกกระทำใน ความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับชาวราศีตุลนี้ ไพ่บอกว่าตัวตนของเขาพลังงานหลักพลังงานที่สำคัญของเขาเป็นไพ่ของควีนถือเหรียญเออควีนถือถ้วยขออภัยค่ะ พูดผิดพลาดบ้างเนาะเพราะว่าไม่ได้ตัดต่อคลิปนะถ้าไม่ตัดต่อนี่อาจจะไม่ผิดเลยเนาะอันนี้ก็มีผิดนะมีผิดกันได้นะคะเพราะว่าทำแล้วโหลดลงเลยค่ะ ไม่ได้ตัดต่อไพ่บอกว่าตัวตนเขานะคะตัวตนเขาเป็นควีนถือ ถ้วยนะฮะทุคนที่ถูกกระทำควีนถือถ้วยคือคือถ้วยคือความรักความสัมพันธ์ความรู้สึกควีนก็ระดับสูงเลยนะเป็นคุณแม่เป็นภรรยาเป็นคนที่แบบเออเป็นมากหน่อยอะค่ะฉะนั้นเขารู้สึกว่าเขารู้สึกมากๆค่ะนอยเสียใจคิดถึงเรื่องความรักคิดถึงเรื่องลูกคิดถึงเรื่องของสิ่งรอบข้างเพราะว่าอารมณ์นอยเนาะมันจัดไปได้ในทุกสถานการณ์เราก็เก็บความรู้สึกไว้มากๆนะเป็นคนที่เหมือนอ่อนไหวนะแต่พออ่อนไหวมองไปความคิดมันเริ่มมีอคติแล้วจะมองว่าเขาอาจจะอคติกับตัวคนที่ถูกกระทำก็ได้นะอาจจะเอ่อ ตัวคนที่กระทำเขาอ่ะเขาอาจจะมีความอคติว่าทำไมต้องทำร้ายเขาทำไมต้องทำให้เกิดปัญหานี้หรือเขามองว่าเป็นคุณเป็นคนคนกระทำในเรื่องเนี้ยเป็นคนที่เห็นแก่ตัวมากทำให้เขาต้องเสียใจแบบนี้แล้วมองกลับมาอีกแง่หนึ่งก็คือเขาอ่ะอาจจะแบบเจอมาเยอะกับปัญหาแบบนี้เขาเลยกลายเป็นคนที่ อ๋อดูภายนอกดูเหมือนจะดูอ่อนไหวนะแต่ใจคือแบบ แย่สุดๆแล้วกลายเป็นตั้งดาบพร้อมที่จะบวกพร้อมที่จะมีปัญหาแล้วอารมณ์แบบ อาจเป็นซึมเศร้าได้นะแบบนี้อาจจะเป็นอารมณ์แบบน้อยเนื้อต่ำใจแล้วก็เครียดไปก็ได้นะฉะนั้นไพ่บอกว่าความคิดเขาอะมันเหมือนทั้ง <coughs> ขออภัยค่ะ เสียงหายแล้วเนาะขออนุญาตดื่มน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคมาต่อกันนะคะ ตัวตนคือ เหมือนเป็นคนที่เศร้าสร้อยเหมือนเป็นคนที่เก็บกดแต่ในใจแบบร้อนนะอยากจะแบบอยากจะแบบให้มันขาดไปแล้วให้มันตัดสินไปแล้วแต่ว่าก็พยายามเก็บความรู้สึกมันเหมือนคนที่มีอารมณ์หลากหลายอารมณ์หลายขั้วเลยนะคะเพราะว่าในจิตใต้สำนึกพลอยเห็นสามไม้เท้าของคุณนะคู่ชาวราศี ชาวราศีตุลหรือคนที่กระทำเรื่องนี้แล้วกันเนาะเป็นสี่ไม้เท้าสี่ไม้เท้าคือบ้านที่มีความมั่นคงการแต่งงานแต่วันนี้ของเขามันคือสามไม้อะมันเหมือนถูกแบ่งออกไปหนึ่งไม้หรือเปลี่ยนแปลงไปบ้านเขาเริ่มโคลงเคลงจิตใต้สำนึกเขารู้สึกว่าเขากลัวกับการสูญเสียครั้งนี้เขากลัวหรือเขาเบื่อกับ สิ่งที่มันเป็นแบบนี้นะคะเขารู้สึกมันไม่มั่นคงอีกต่อไปแล้วรอนะจิตใต้สำนึกทั้งความคิดจิตใต้สำนึกคือแบบ ทั้งโกรธทั้งแค้นแล้วก็ทั้งคาดหวังว่ามันจะกลับมาดีมันคืออารมณ์สุดขั้วจริงๆนะอออารมณ์สุดขั้วที่ทั้งน้อยเนื้อต่ำใจทั้งโกรธทั้งอะไรไพ่บอกว่าอดีตที่ผ่านมาของคุณเป็นสี่ไม้เท้าใช่ไหมของเขาเป็น The Empress The Empress คือภรรยาผู้หญิงที่มาก่อนเป็นแม่ของลูกก็ได้นะฉะนั้นไพ่เนาะ เอ่อไพ่เนาะมันเหมือนกับ มันเหมือนกับอะไร เขาเคยเป็นที่หนึ่งหรือเคยเป็นคนเดียว เคยมีความสุข เป็นแม่ของลูกเป็นภรรยา เป็นเป็นผู้หญิงอันเป็นที่รักอะเขาเคยเป็นแบบนั้น แต่วันนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนทำให้เขากลายเป็นควีนถือถ้วยที่รู้สึกว่ารักมากแล้วก็เอ่อเสียใจมากๆ อารมณ์ประมาณนี้ค่ะ ทีเนี้ยไพ่บอกว่าแนวโน้มของเขามันเลยกลายเป็นว่าห้าดาบ เขารู้สึกว่าเขาทำดีแล้วไม่ได้ดี เขาทำแล้วเขารู้สึกแย่ เขาทำแล้วเหมือนถูกกระทำตลอดเวลา โดยที่คนกระทำเรื่องนี้ไม่ได้ใส่ใจเขา ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเขา หรือไม่เคยหันมามองเลยว่าเขาเจ็บ เขาเสียใจแบบไหนนะ ฉะนั้นเขารู้สึกว่าทำดีไม่ค่อยได้ดี อยากที่จะปล่อยวางและอยากที่จะทิ้งทุกอย่างแล้วเดินออกไป แต่มันก็ติดตรงที่ว่าก็ยังมีความรักอยู่ค่ะ หรือมีเรื่องลูก หรือมีเรื่องพันธะอะไรผูกพัน ไพ่ของเขานี่สุดขั้วจริงๆนะ เออ มีเหมือน เอ่อ ระวังอารมณ์ที่มันเหมือนแตกต่างกันมากๆ มันจะทำให้คุณเก็บกดแล้วก็เป็นซึมเศร้าหรือเป็นคนที่พูด ไม่เคยได้ระบายกับใครอะไรเงี้ย ถ้าไม่ได้ระบายกับใครคุณก็จะทุกข์มากๆ แล้วก็ระวังถึงความเศร้าของคุณนะคะ ฉะนั้นพลอยมองว่าแนวโน้มของคู่กรณีคนที่กระทำเรื่องนี้มีตัวเลือกเข้ามา แต่ของคุณมันกลายเป็นว่า คุณรู้สึกเหนื่อยแล้ว อยากยอมแพ้แล้วนั่นเองนะคะ อ่ะ มาดูกันต่อเนาะ ขอไพ่นะคะ ขอไพ่ให้กับ คนที่กระทำเรื่องนี้นะคะ คนที่กระทำเรื่องนี้แล้วกันนะ รู้สึกนึกคิดยังไงกับคุณนะคะ คนที่ถูกกระทำนะ เขากระทำคุณแล้วเขารู้สึกนึกคิดอะไร หรือรู้สึกนึก รู้ รู้สึกนึกคิดยังไงกับคุณ หรือรู้สึกนึกคิดยังไงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ ขอดูหน่อยค่ะ อืม เขานะก็รู้สึกถึงคำว่าครอบครัวอยู่ค่ะ ความรักที่มีกันมานาน อาจจะไม่ได้แต่งงานหรือ แต่มันเคยเหมือนมีความคาดหวังหรือคบกันมา แต่มันเป็นความที่มันแตกต่างกันแล้วนะ มันเหมือนต่างกัน ยังคงมีกัน แต่มันความรู้สึกต่างกัน คนนึงเป็นสีขาวบริสุทธิ์ อีกคนนึงเป็นสีดำ คือความรู้สึกมันสุดขั้วกันอะ อย่างคลิปนี้พลอยพูดคำว่าสุดขั้วเยอะเนาะ เพราะว่าอารมณ์ของไพ่มันค่อนข้างต่างกันมากๆนะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าจริงๆเขารู้แหละว่าทำให้คุณอึดอัดทรมานนะคะ และแต่เขาก็ไม่ชอบอะไรที่ตอนนี้คือเขาเปลี่ยนไป ชอบอะไรที่เป็นอิสระนะ ถ้าเขาต้องมาอึดอัดแบบนี้หรืออะไรเงี้ย เขาเลือกที่จะเพิกเฉย เขารู้ว่าคุณทุกข์กับสิ่งนี้นะคะ แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นไปแล้วอะนะ เข้าใกล้กันร้อน เข้าใกล้กันทะเลาะ แล้วคุณเองก็นอย แล้วคุณเองก็อาจจะเหมือนพูดออกมาเนาะ เพราะว่าความคิดคุณเป็นคิงถือดาบแล้วอะ เหมือนคุณ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ค่อยทนกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วอะ เขาก็ค่อนข้างที่จะระวังตัวนะ ค่อนข้างที่จะระวังตัว แล้วก็ เอ่ ปลีกตัวออกห่างเขารู้สึกแบบนั้นนะคะก็คือไม่อยากปะทะนั่นเองนะไม่อยากปะทะเพราะเหมือนคุณอะพร้อมบวกมากๆพร้อมแบบที่จะต้องพูดต้องตัดสินหรือพูดมาเยอะแล้วแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่อยากฟังอารมณ์อารมณ์ประมาณนี้มันเหมือน คนละขั้วแล้วอะมันมันจูนไม่ติดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะมาดูว่าคุณล่ะคนที่ถูกกระทำคุณรู้สึกนึกคิดยังไงกับเขาหรือรู้สึกนึกคิดยังไงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น เป็นแค่เรื่องเรื่องราวโดยรวมเนาะอย่าไปตัดสินใดๆทั้งสิ้นนะคะไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคุณเนาะอยากดูดวงแอดไลน์มาดีกว่านะคะมาดูการคนที่ถูกกระทำนะ อืมคุณคุณ <laughs> พลอยคิดว่าคุณกำลังคิดว่าเฮ้ยบางคนเขาบางคนนะสายมูนะอันนี้เอาสายมูนะแล้วก็ลืมไปเลยนะว่าพลอยพูดบางคนคิดว่าแฟนตัวเองคู่ของตัวเองไปโดนของไปไปหลงอะไรหรือเปล่าไพ่มันขึ้นมาแบบเนี้ยเออไปหลงหรือเปล่าโดนเขาแบบเออทำไมหลงเขานักบางคนหลงเพราะเงิน หลงเพราะเขาเรียกว่าอะไรหลงหลงเพราะอายุน้อยหลงเพราะเงิน support หรือบางคนคิดไปในสายมูเลยว่าเฮ้ยหลงเพราะถูกทำหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออนะฉะนั้นคุณรู้สึกแบบนั้นเลยฉะนั้นคุณคุณเองอะแค่อยากรู้ว่าจริงๆแล้วอะความสัมพันธ์ของคุณอะเออทำไมมันขาดไม่ได้สักทีหรือทำไมเขาถึงเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้นั่นคือความรู้สึกของคุณคุณอยากที่จะให้เขากลับมานะหาวิธีที่จะให้เขากลับมานี่คือความรู้สึกของคุณไม่รู้ว่ากรรมอะไรที่ผูกมัดคุณไม่ให้หลุดออกจากเขาหรือกรรมอะไรที่ทำให้เขาต้องไปไป หลงหรือไปรักทางนู้นจนมากมายอะไรขนาดนี้นั่นคือความรู้สึกของคุณที่คุณรู้คุณอยากจะรู้คุณอยากที่จะถามคุณอยากที่จะพูดคุยให้มันชัดเจนนะฮะมันเห็นไหมว่าไพ่มันแปลกนะอันนี้ก็ใช้เชือกมัดอันนี้ก็ใช้เชือก ที่ชักใหญ่ฉะนั้นพลอยมองว่าความรู้สึกของคุณคุณ คุณบอกว่าทำไมคุณไม่หลุดจากตรงนี้ได้สักทีบางทีมันเป็นสายใยของเอ่อเรื่องของความผูกพันนะฮะเชือกมันก็คือสายใยเนาะเรื่องของความผูกพันความรักคุณอยากหลุดจริงแต่พอว่าเขานะฮะเขาหายไปคุณก็รู้สึกเหงามันมีบางอย่างพลอยว่ามันมันมีไม่ใช่แค่ถ้าเป็นครอบครัวกันมันไม่ใช่แค่ว่ารักและผูกพันนะแต่มันมีภาระมันมีเรื่องลูกมันมีเรื่องหนี้สินอะไรต่างๆที่พวกคุณยังถูกมัดไว้มันทำให้พวกคุณหลุดกันไม่ได้ฉะนั้นพลอยมองว่าคุณเองอะ อยากจะหาทางออกอยากจะถามใครสักคนอยากจะพูดกับใครสักคนว่าฉันควรทำยังไงดีตอนนี้อารมณ์เราไม่ไหวแล้วอยู่กับตรงนี้นี่คือความรู้สึกของคุณนะคะมาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะชาวราศีตุลประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนา สองห้าหกห้า พลอยอาจจะพูดแบบหยุดหน่อยนะ เพราะว่าพลอยต้องคิดก่อนนะ เพราะว่าเช้าๆอยู่สมองมันเบลอนะคะ สมองมันเบลอก็อาจจะพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยเนาะ ไม่ได้ตัดต่อคลิป อ่า เป็นคลิปธรรมชาติเลยนะคะ อ่า มาดูกันชาวราศีตุลแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณ ประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาเป็นยังไงบ้าง ว้าว ไพ่ดีจังนะ ไพ่ดีจัง อุ้ยไพ่ดี Major ขึ้นมาเยอะมากเลยค่ะ Major สี่ใบ ห้าใบมาสี่ใบนะ ไพ่ชาวราศีสิงห์เข้ามาเกี่ยวข้องนะ Strength นะฮะ มีไพ่ของการนะฮะ ติดต่อพูดคุยกัน มีเรื่องที่ดีจะเกิดขึ้นกับคุณนะฮะ การถูกเคลียร์บางอย่างแล้วเริ่มต้นกันใหม่นะ แต่ว่าถ้าถามว่ามือที่ถ้ามีมือที่สามในเคสที่มีมือที่สามหายไปไหมไม่หาย แต่ว่าพลอยว่าพวกคุณจะยังคงวนวนเวียนเวียน สัญลักษณ์ Infinity ไพ่เจ็ดสิบแปดใบ มีอยู่สามใบและขึ้นมาหมดเลยทั้งสามใบ ยังคงวนเวียนค่ะ แต่อ๋อนะ แต่เป็นไพ่ที่ดีการปรับเข้าหากัน การพูดคุยกันมากขึ้นพลอยว่าคุณจะ เครียดน้อยลงในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนานี้นะคะ การพูดคุณจะได้รับโอกาสดีๆ หรือคุณจะหาทางออกได้มีการแก้ไขบางสิ่งบางอย่างที่มันค้างคาในความรู้สึกคุณจะได้เคลียร์กัน การเคลียร์เรื่องของอารมณ์ความรู้สึก การเคลียร์ การปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่างนะ คุณจะได้รับอะไรบางอย่างที่มันมาทำให้คุณ เหมือนคุณอาจจะหาทางออกได้ ไม่ใช่ว่าเขาดีขึ้นก็ได้นะ แต่เหมือนคุณมีจุดหนึ่ง เช่น คุณฟังคลิปพลอยแล้วคุณ อ๋อ คลิกได้ว่า เอ้ย มันเป็นอย่างนี้แล้วเรา เรา เราทนเจ็บอยู่คนเดียวอะ เอ้ย เราเปลี่ยนไหม เปลี่ยนยาก แต่เราพยายามเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนคุณจะมีทางออกที่เหมือนการเคลียร์ตัวเองให้ตัวเองไม่ ไม่ไปจมอยู่กับเรื่องนี้ การพูดคุยพลอยมองว่าสัญลักษณ์ Infinity คุณน่ะจะปรับเปลี่ยนอะไรได้ ได้ดีขึ้น เหมือนเขาเนี่ยไพ่ตัวตนของเขาขึ้นมานะคะ ไพ่ตัวตนของเขาขึ้นมา มันก็กลายเป็นว่า นะ การ การ balance ของคุณก็มันจะสไตล์เขาเหมือนกัน เมื่อเขาเปลี่ยนได้คุณเองก็จะเปลี่ยนนะ คุณจะเหมือนพยายามเคลียร์ตัวเอง เคลียร์เรื่องราวที่มันทุกข์ เช่น ถ้าคุณคิดได้หนึ่งข้อว่าเขาเคยดี และวันนี้เขาไม่ได้ดีแล้ว คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่ต้องการคนนี้แล้ว มันก็จะเหมือนคุณจะพลิก พลิกเรื่องราวกลับขึ้นมาได้ ฉะนั้นไพ่บอกว่าคุณจะมีทางออกนะ คุณจะหาทางออกได้ดี มีการเคลียร์ตัวเอง ปรับเปลี่ยนตัวเอง ไพ่ The World ค่ะ เคลียร์สิ่งเก่าๆแล้วเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะ ไพ่ดีมากๆนะคะ ฉะนั้นพลอยเป็นกำลังใจให้ชาวราศีตุลนะ เหมือนกับกำลังเศร้า อ่ะ ถ้วยใบนี้โยนทิ้งไปเลยค่ะ เออ เขาให้ความสำคัญกับคุณแค่ไหน เขาให้คุณน้อยคุณโยนทิ้งไปเลยค่ะแล้วคุณก็ปลดปล่อยตัวเองนะปลดปล่อยตัวเองนะเขาอาจจะกลับมาพูดดีมาทำดีกับคุณก็ได้แต่พลอยไม่อยากให้คาดหวังนะไม่อยากให้คาดหวังฉะนั้นเป็นการที่ตัวเราแก้ปัญหาให้เราตัวเราเองดีกว่ามีการเริ่มที่จะเคลียร์อะไรที่ดีแล้วได้รับพลังงานดีๆนะไพ่สองใบนี้สามใบนี้เอาสามใบนี้นะ เป็นไพ่ที่ดีมากๆค่ะนะเป็นไพ่ที่ดีมากๆพลอยว่าคุณกำลังจะมีการปรับเปลี่ยนที่ดีขึ้นนะฮะในช่วงวันที่สิบหกนี้ไปนะอืมนะคะโอเคนะมาดูกันโอ้ยไพ่ดีจังนะไพ่ดีจังเป็นกำลังใจให้นะคะมาดูว่าถ้าเขาพูดกับคุณได้หนึ่งประโยคค่ะชาวคนที่ถูกกระทำแล้วกันเนาะคนกระทำเขาพูดกับคนคุณได้หนึ่งประโยคคนที่กระทำคุณให้เศร้าสร้อยเสียใจอยู่ตอนเนี้ยนะคุณเป็นคนถูกกระทำดูแล้วกันว่า นะถ้าคุณเป็นคนกระทำ อ๋อไม่ใช่ถ้าคุณเป็นคนถูกกระทำคนคนนั้นเขาอยากบอกอะไรออกมาจะพูดหรือไม่พูดไม่รู้แต่เป็นจิตใต้สำนึกของเขามาอีกแล้วนะไพ่สำรับถัดไปก็มาอีกแล้วนะเมื่อกี้ก็ได้ใช่ไหมเออความสัมพันธ์ที่มันแตกต่างแต่เขานะฮะ เขายังคงอยากให้มันเป็นแบบนี้อยู่ นะฮะเขาไม่คิดจะปล่อยใครไปเลยอยากจะทำให้ทุกอย่างมันกลมกลืนเห็นไหมฮะสีแดงผสมสีขาวเป็นสีชมพูคนกลางคืออาจจะเป็นเขาเขามีความสุขในความรู้สึกที่แบบเออไปกันแบบนี้นะฮะไปกันแบบนี้ฉะนั้นไม่ว่านะฮะ เหมือนเขาต้องคิดว่าเขารู้สึกว่าเขาอยากจะคุมเกมให้ได้เขาอยากจะทำไม่ว่าคุณจะไล่เขาหรืออะไรให้เปลี่ยนแปลงอะไรพลอยมองว่าเขาอยากจะเป็นคนที่คุมเกมมากกว่าเห็นไหมเสื้อสีดำของเขาอะค่ะเขาอยากจะเป็นคนคุมเกมเรื่องราวทุกอย่างอยากให้มันเป็นไปในลักษณะที่เขาต้องการถ้าเขาพูดได้เขาก็ไม่อยากตัดใครออกไปเลยสักคนการคุมเกมการดูแลของเขาอยากให้ทุกคนอยู่ในการดูแลหรือความรู้สึกของเขานั่นเองนะคะไม่อยากปล่อยใครไป อ่ามาดูไพ่สรุปไพ่แนะนำนะคะไพ่สรุปไพ่แนะนำให้กับชาวราศีตุลเมื่อกี้ไพ่ดีจังเลยนะคะไพ่เมเจอร์ขึ้นมาเยอะมากนะคะก็เป็นกำลังใจแล้วกันเนาะมาดูกันค่ะชาวราศีตุลไพ่อยากบอกอะไรกับคุณบ้างคนที่ถูกกระทำคนที่มีเรื่องทุกข์ใจอยู่ตอนนี้ไพ่อยากให้กำลังใจหรือแนะนำอะไรกับชาวราศีตุลบ้างคะ Temperance ชาวราศีธนูมาเกี่ยวข้องได้คิงถือดาบ เห็นไหมอารมณ์ของคุณนะคะพลอยบอกแล้วว่าไพ่ความคิดของคุณขึ้นมานะคิงถือดาบอคติหรือหรือคือเจอมาเยอะเจอมาเยอะเจ็บมาเยอะเจอมาเยอะทรมานมาเยอะมันเลยกลายเป็นว่าคุณนะกำลังเป็นแบบนี้ฉะนั้นไพ่บอกว่าอยากให้คุณเปลี่ยนตัวเองค่ะ Temperance ปรับความรู้สึกให้ได้ ปรับอารมณ์นะคะเขาเป็นยังไงคุณก็ควรเป็นอย่างนั้นไพ่บอกเนี้ยอย่าไปยึดติดมากสิบมันสิบอันนี้มันเก้าถ้วยเก้าถ้วยคืออยู่คนเดียวแล้วต้องมีความสุขเขาไม่ take care คุณเขายังหลั่นล้าเขายังเป็นแบบนี้ได้เก้าถ้วยหลั่นล้าคุณก็ต้องเป็นให้ได้เขาบอกว่าคุณต้องปรับเปลี่ยนตัวเองค่ะนะสิบถ้วยมันคือครอบครัวแต่ตอนนี้ถ้าเขาทำแบบนี้คุณควรลดให้มันเหลือแค่เก้าถ้วยก็คือใช้ชีวิตตัวเองบ้างนะคะบางคู่บางคนอาจจะเออเราเราอายุเยอะแล้วเราจะไปหาอะไรเราไปหาคนใหม่ไม่ได้แล้วนะคุณอย่าคิดว่าคุณต้องหาคนใหม่คุณต้องคิดว่าคุณต้องอยู่คนเดียวให้ได้แล้วอยู่คนเดียวให้มีความสุขนะคะอยู่คนเดียวให้มีความสุข หาจุดที่มาชดเชยในจุดที่มันขาดไปไม่ใช่ว่าเราจะอยู่ต้องอยู่กับคนคนนี้ไปแล้วเราต้องมีความสุขเขาไม่เหมือนเดิมเขาแค่เคยเป็นคนดีฉะนั้นคุณก็ต้องเปลี่ยนตัวเองเหมือนกันเขาไม่เหมือนเดิมเราก็ไม่จำเป็นต้องเหมือนเดิมนะฮะการปรับของคุณปรับสภาพความรู้สึก balance ความรู้สึกของตัวเองให้ได้อย่าให้ตัวเองต้องอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมันเสียเวลานะคะเสียเวลาคนเราอยู่ไม่รู้ว่าเราจะเออจากโลกนี้ไปเมื่อไหร่แต่ถ้าคุณรับแต่พลังงานนี้แล้วอยู่กับมันตลอดอะเออเมื่อไหร่คุณจะหาความสุขให้ตัวเองได้ฉะนั้นเป็นแบบนี้ให้ได้นะปรับเปลี่ยนตัวเองเขาลดความรู้สึกจากคุณได้ทำไมคุณถึงจะลดจากเขาไม่ได้นะคะโอเคมาดูเซียมซีอี้จิงกันค่ะชาวราศีตุลอ่าเซียมซีอี้จิงอยากบอกอะไรกับชาวราศีตุลอีกไหมคะขอดูหน่อยค่ะ ใบที่สามสิบสาม เคร่งครัดเที่ยงธรรมเป็นโอกาสได้แสดงความสามารถนะฮะอ่าเห็นไหมจริงๆเคร่งครัดเที่ยงธรรมมันแปลว่ายึดติด เขาเรียกว่าอะไรหรือต้องชัดเจนต้องทำให้ถูกต้องอะไรเงี้ยมันแต่มันก็เป็นการแสดงออกจริงๆคุณก็แสดงออกมาเยอะแล้วนะว่าคุณยังอยากให้ครอบครัวคุณกลับมาเดิมอยากให้ความรักของคุณกลับมาเหมือนเดิมแต่ถ้าคุณพลอยมองย้อนกลับย้อนแย้งกับไพ่ใบนี้นะถ้า ถ้าคุณเที่ยงธรรมอยู่คนเดียวคุณซื่อตรงอยู่คนเดียวคุณก็ได้แสดงว่าคุณรักเขาเต็มที่แต่เขาเคยแสดงกับคุณหรือเปล่านะฮะฉะนั้น เราแสดงแล้วผู้รับไม่ตอบสนองนะฮะเออเราทำแบบเต็มที่เลยวิ่งเข้าลู่เป็นคนแรกเลยแต่ไม่มีเสียงปรบมือให้กำลังใจเลยเรามีความสุขไหมก็ไม่นะเราก็เอ้ยชนะมาเพื่ออะไรไม่มีใครยินดีกับเราเลยใช่เหมือนเราถือเอ่อรางวัลเข้าบ้าน ทุกคนในบ้านมองโอ้ก็ธรรมดาอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีคุณทำอยู่คนเดียวแล้วคนอื่นไม่ได้ happy หรือคนอื่นไม่ได้รู้สึกในเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณทำมันก็ไม่มีประโยชน์ค่ะฉะนั้นความชัดเจนเที่ยงธรรมของเราทำไปเพื่ออะไรคุณแสดงออกมาเยอะแล้วค่ะคุณก็ต้องหยุดแล้วก็พิจารณาทำสิ่งนั้นกลับมาโดยที่เรามีความสุขดีกว่าไม่ใช่เขาจะเป็นความสุขของเราอย่างเดียวคุณหาความสุขได้ด้วยตัวเองด้วยนะคะชาวราศีตุลขอบคุณสำหรับการติดตามใครที่เข้ามาใหม่ ฝากเป็นกำลังใจกด subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปนี้ ใครอยากเรียนอ่านไพ่ ใครอยากดูดวงทักไลน์มาได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ